สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะภรรยาแจ้งข่าวดี เรื่องน่ายินดีภรรยาแจ้งข่าวดีเอส กันตพงศ์ออกจาก ICU แล้วคอมเมนต์แห่ยินดี เรื่องน่ายินดีภรรยาแจ้งข่าวดีเอส กันตพงศ์ออกจาก ICU เข้าพักฟื้นที่ห้องปกติได้แล้วแฟนๆคอมเมนต์แห่ยินดี วันที่ 27 พฤษภาคม 66 กลายเป็นเรื่องน่ายินดี หลังจากคิตตี้ คริสติน่าภรรยาของเอส กันตพงศ์พระเอกช่อง 7 ซึ่งก่อนหน้านี้ล้มป่วยกระทันหัน จนต้องเข้าโรงพยาบาลในอาการโคม่า และล่าสุดเอส กันตพงศ์ก็มีอาการดีขึ้นแล้ว โดยคิตตี้ระบุว่า เราอยากจะแจ้งให้ทราบว่าอาการของเอสในตอนนี้สามารถย้ายออกจากห้อง ICU มายังห้องพักปกติแล้วนะคะ พร้อมกับโพสต์ภาพลูกสาวของเอสนั่งอยู่บนเตียงคนไข้ จับมือพ่อที่นอนรักษาตัวอยู่ ด้วยความคิดถึงและเป็นห่วง ขณะที่ในคอมเมนต์ต่างก็เข้ามากดหัวใจ และแสดงความยินดีที่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเอส กันตพงศ์ในครั้งนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ